เอาสำนึกดีเพื่อนสนิทมิตรสหายคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับผม ช่วงบ่ายวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ ผมเพาะผักหวานป่าไว้นี่เลยตามที่ป้ายบอกนี่นะฮะ 11 พฤษภาคม 2564 วันนี้มันวันที่เท่าไหร่ 30 พฤษภา ก็เกือบ 20 วันนะฮะ เราจะมาดูว่าเม็ดผักหวานป่าประมาณ 20 วัน ที่เพาะด้วย แกบดำนะฮะ อันนี้เป็นแกบดำที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือการเพาะผักหวานป่าเนี่ยมันมี วัสดุหลายอย่างที่อาจจะใช้ได้ ที่เคยทำก็จะมีแกลบดำแล้วก็ ทรายละเอียดนะครับ แต่จะมาดูว่าแกลบดำเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ ลองคุยและดูรากของเขาดูนะฮะว่า ประมาณ 20 วันเนี่ยลักษณะรากของผักหวานป่าจะเป็นยาวขนาดไหน เพาะงอกผักหวานป่านะครับไม่ยาก ทำไม่ยากนะฮะ นั้นดูรากเขานะครับดูรากเห็นไหมฮะ ก็ยาวขึ้นมา ประมาณ2 นิ้วกว่าๆเนาะประมาณ2 นิ้ว นะฮะ ลองคุยปุ๊บเราก็จะเอาไปใส่น้ำที่ในถังนี้นะครับผม น้ำนี่ก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปหน่อยนึง คือที่ใส่น้ำเพราะว่าผักหวานป่า1ชุ่มชื้นด้วย2เขาจะไม่ หักไม่กระทบไม่งอมากไม่สูญเสียไม่หัก ไม่สูญเสีย เราเลยจะใส่น้ำ นั้นเวลาถอนออกมานะครับเราก็จะต้องหากระบะหรือถังใส่น้ำไว้ เนี่ยฮะ อาจจะมาดูใกล้ๆเดี๋ยวทีมงานเราก็จะ ทยอยไปเห็นเรื่อยๆเนี่ยครับ กล้องโฟกัสได้หรือเปล่า แต่ก็คงเห็นด้วยสายตาก็จะประมาณนี้ ตรงดีมากเลยนะฮะแต่ผมสังเกตว่าผักหวานป่าที่เพาะด้วย แกบดำเนี่ย รากมันจะอวบ รากจะอวบและหักง่าย แต่ถ้าเป็นทราย นี่รากเขาจะ แข็งแรงไม่อวบมาก แต่ถ้าเป็น เนี่ยฮะแกบดำอันนี้แกบดำอย่างเดียวเลยนะ แกบดำอย่างเดียวเลย ผักหวานป่าที่ เอามาเพาะนี้ก็ ผมจะแช่น้ำไว้1 คืนโอ้อันนี้ยาวเฟี้ยเลยนี่ฮะ เนี่ยประมาณ เกือบนิ้วคนได้แล้วนี่ ดูทีฮะดู นิ้วผมก็ยาวพอสมควรนะประมาณ3 นิ้วกว่าเลยแหละเนี่ย แช่น้ำ1 คืนนะครับพี่น้อง แช่น้ำ1 คืน น้ำเปล่าธรรมดาไอ้น้ำอุ่นแช่น้ำอุ่น1 คืน เสร็จแล้วผมก็เอามาโรยใส่ กระบะที่มีวัสดุเพาะคือแกบดำนี่เอง พอโรยใส่ด้านหน้าปุ๊บ เราก็เอา แกบดำปิด บางๆอีกทีหนึ่ง นะครับจะไม่ต้องปิดหนามากเอาปิดบางๆที่เห็นนี้เลยก็จะปิดบางๆเอา ผ่านไปประมาณ10 วันเขาก็งอก แต่ทีนี้ผมเว้นไว้เพื่อต้องการความยาวของรากเนาะ เราก็จะทอดเวลาออกไป ทอดเวลาออกไปตามที่เราต้องการว่าเขาจะให้ ยืดยาวขนาดไหนก็ได้มันอยู่ที่กระบะเพาะก็ได้กระบะเพาะของเราเนี่ยถ้าของผมหนากว่านี้นะ ถ้ากระบะเพาะกว่านี้ หนาเป็นคืบเลยเนี่ย รากผักหวานป่าก็จะยาวไปอีก ทอดเวลายาวไปรากผักหวานป่าก็จะยาวไปอีกโดยที่ เขายังไม่โผล่ยอดนะ คือผักหวานป่านี่จะเป็นต้นไม้ที่รากจะทำงาน ก่อน นะครับ รากจะยืดยาวมากนั้นโดยธรรมชาติผักหวานป่าเขาจึงจะมีโอกาสรอดโดยธรรมชาติ เพราะเขาจะรากลึก รากเขาจะลึกมาก งั้นกระบะเพาะนี้ของผมก็ประมาณสัก10 เซนกว่าๆนิดนึง ถ้าเราไม่เอาออกตอนนี้นะทอดเวลายาวออกไป รากผักหวานป่าไปเจอก้นกระบะ มันจะยาวไปเรื่อยๆเนาะมันจะแทงยาวไปเรื่อยๆไปเจอก้นกระบะปุ๊บ มันจะ ไม่ตรงเลยทีนี้ มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามสภาพเลย บางอันก็ไม่ยาวเหมือนกัน อันนี้มีเยอะครับเนี่ยคุยออกมาให้หมดเลยครับเนี่ย บางอันก็โผล่มาสั้นๆแต่โดยเฉลี่ยแล้ว20 วัน 20 วันนี่ถือว่ารากยาวดี มันจะมีบางอันที่ไม่งอกบ้างนะครับ อันนี้เป็นเม็ดที่เพื่อนให้มา ก็ไม่เป็นไรเราจะดูอันงอกๆ เพราะอันนี้เราไม่ได้ทำขายนะผมทำไว้ปลูกเอง ทำสนุกสนาน นี่เอาใกล้ๆก็ได้เนี่ยฮะ เนี่ย นี่ก็ยาวตรงดีแต่สังเกตว่ามันอวบ รากมันอวบมากเลยขาวอวบดีด้วย พอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปใส่ถุงดำก็ได้นะฮะ เพาะงอกใส่ถุงดำเลย หรือ จะไปปลูกลงดินเลย วันนี้ที่จะโชว์ก็คือผมจะไปปลูกลงดิน เดี๋ยวดูวันนี้ นี่ อันนี้เห็นยาวชัดเจนเลยอันนี้ ให้ใกล้ๆกล้องมันจะ ไม่ค่อยโฟกัสอีก กล้องโฟกัสยากอีกอ่ะไปโฟกัสโน่นอ่ะโฟกัสนิ้วก่อน ปุ๊บนี่โฟกัสรากแล้ว เอา หลุดไปอีก โฟกัสนิ้วก่อน เอาเป็นว่าเห็นแล้วกันวางไว้ก่อน นี่มีสั้นมียาวเรียงไว้อย่างนี้ พี่น้องทำไม่ยากนะครับอย่างที่บอกไปแช่น้ำ1 คืนนะเม็ดผักหวานที่ขัดล้างแล้วนะ อันนี้ถามว่าธรรมชาติเขางอกยังไง คือธรรมชาติเนี่ยมันมีสัตว์มากิน มันมีสัตว์มากินปุ๊บ มันก็ผ่านลำไส้ผ่านการ เขาเรียกว่าการย่อยแต่ว่าตัวเม็ดของมันเนี่ยมันจะมีกะลา สัตว์มันจะย่อยไม่ได้เนาะมันก็จะกลายเป็นเม็ดหล่อนๆขึ้นมา ล่อนๆหล่อนๆนั่นแหละ มันไปขี้ที่ไหนมันก็ไปเกิดตรงนั้น ถ้าอุณหภูมิความชื้นเหมาะสม นั่นคือผักหวานป่าที่เกิดโดยธรรมชาติมันเหมือนสัตว์มันล้างให้ สัตว์มันล้างเม็ดให้ แต่ของคนที่พอมันทำปุ๊บกระบวนการล้างก็ต้องมีนะฮะ เอาเท้าเหยียบมั่งขัดทุกอย่างอะขัดให้เนื้อเหลืองๆมันออกไปให้หมดอะ ให้เหลือแต่กะลาแล้วก็เนื้อในของเขา เม็ดผักหวานป่าจึงจะมาเพาะแบบนี้ได้นะครับเนี่ย ก็เขาบอกว่าผักหวานป่านี่มันปราบเซียนปลูกไม่ง่าย เราจะลองดูแต่ก็ปลูกโตมาหลายต้นแล้วแหละ อันนี้จะสูตรจะใช้เหล็กแหลมแทงนำรากนะฮะ อันนี้จะไม่ลงถุงดำ นะได้รากขนาดนี้ก็แจ่มละ โอเคเอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ เราจะ เอาเหล็กนำรากแล้วไปปลูก ตอนนี้เราจะลงมือปลูกแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้พามาดูหลุมก่อนที่ผมเตรียมไว้นะฮะก็จะมีพี่เลี้ยง ประกอบไปด้วยต้นชะอม ต้นตะขบนะครับ แล้วก็ต้นไม้แดงนู่นนะฮะ ต้นไม้แดงที่จะเป็นไม้ยืนต้นระยะยาว ตะขบ แล้วก็ชะอมนะฮะ คือตะขบเนี่ยมันจะโตเร็วเนาะ เราก็จะให้มันเป็นพี่เลี้ยงระยะสั้นก่อน นะครับภายในประมาณปี2 ปีเนี่ยตะขบ ก็จะเป็นพี่เลี้ยงก่อนเพราะโตเร็ว ชะอมก็เหมือนกันนะฮะนี่ก็เพิ่งปลูกเมื่อประมาณสัก20 วันที่แล้วไปซื้อกิ่งตอนมาตอนนี้ แตกยอดและแตกก้านแล้วแต่เรายังไม่ได้เด็ดยอดนะให้มันรากมันแน่นๆก่อน เราก็เลยจะเอาผักหวานป่าที่ทำเมื่อสักครู่นี่แหละมาปลูกในหลุมบริเวณนี้ที่เราเรียกว่าหลุมพอเพียง นอกจาก ไม้แดงแล้วยังมี แคด้วยนะฮะเนี่ยต้นแคน้อยเนี่ย แคแดงผมก็มาเป็นพี่เลี้ยงด้วย นั้นในหลุมนี้จะมีพี่เลี้ยงคือ ชะอม ตะขบ ต้นแคแดง แล้วก็ต้นไม้แดงนะฮะไม้แดงที่จะเป็นไม้ยืนต้นระยะยาว ตรงนี้ผมปลูกผักหวานป่าไปบ้างแล้วนะครับอันนี้ปลูกที่เพาะงอกด้วยตัวเอง เมื่อปีที่แล้วอันนี้เป็นก้าปีที่แล้วที่เพาะใส่ถุงดำ ก็เลย ดูว่าจะเอาเสริม จะเอาที่แทงรากเมื่อกี้แหละเอามาเสริมมาปลูกเพิ่มเข้าไปในหลุมนี่อีก เอาให้มันจะมีตายบ้างรอดบ้างอะเนาะ อาจจะไม่รอดทุกต้นเราก็จะจัดมันให้แน่นๆเลย โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ รากผักหวานป่าที่ถอนมาจากกระบะเพาะ โดยใช้วัสดุเพาะแกบดำ รากจะขาวอวบดีจัง แล้วก็จะมีเหล็กแหลง แทงนำรากเข้าไป ผมก็จะใช้เหล็กแหลมกดลงไป นะครับทำเป็นรูปตัวที เคยนำเสนอไปคลิปก่อนๆนี้สูตรนี้ได้มาจากคุณอาอำนวยคลี่ใบจังหวัดแพร่ ที่เคยไปถ่ายทำเมื่อ10 ปีที่แล้ว ปลูกผักหวานป่าโดยใช้เหล็กแหลมแทงนำรากนะครับ พอได้รูแล้วเราก็จะเอา รากผักหวานป่าแย่ลงไปในรู พอดีเป๊ะเลยนะฮะ นี่จึ๊บลงไป แล้วก็เอาฟางกบๆไว้หน่อย นี่นะครับที่เหตุผลทำไมเราจึงเอา ผักหวานป่าที่ รากงอกรากยาวขนาดนี้ ใส่มาในถังที่ใส่น้ำไปด้วยเพราะมันจะไม่กระทบกระเทือน น้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยพยุง ไม่ให้รากผักหวานป่าเนี่ยมันหักง่ายนะ เนี่ยยิ่งอวบๆขาวๆนี่หักง่ายมากนะครับเนี่ยมันคลอนแคนคลอนแคนเห็นไหมมันให้ตัวได้เห็นปะ มันจะไม่หักง่ายโอเค เนี่ยรากยาวดีมากเลย นี่วิธีปลูกเนาะเมื่อกี้นำเหนือไปต้นและไม้ต้นหนึ่งนะครับ เราจะมาแหวกปลูก ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ที่ยาวประมาณ สัก20 เซน25 เซน ทำเป็นรูปตัวที ที่เคยนำเสนอไปคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็จะใช้เหล็กแทงนำรากไปเลย มาดูใกล้ๆก็ได้นะฮะเนี่ยอุ้ย พี่มาดูใกล้ๆได้ไหม เห็นรากแทงเข้าไป เหล็กแทงนำไปแล้ว ขยับขยับหน่อยมันก็จะเหมือนเป็นเสาเข็มอะเหมือนเสาเข็ม เราตอกเสาเข็มให้กับผักหวานป่า แล้วเราก็เอารากนี่นะ ใส่เข้าไปในรูเขา สูตรนี้ได้ดีมากนะเคยลองทำที่บนภูเขาก็รอดเยอะมาก แล้วเราก็ แค่ไอ้เม็ดผักหวานป่ามันก็จะโผล่ขึ้นมาบนดินเนาะ แต่รากของเขายาวเหยียดเลย แล้วก็กบอะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวทำอีกให้ดูอีกหน่อยนึง เหยียบมาทางนี้หน่อยก็ได้ฮะ เนี่ย เหล็กได้เหล็กมาแล้วก็ แหวกแหวกสักหน่อย เล็งพิกัดให้ดี จะจิ้มลงตรงไหน แล้วก็เอาเหล็กแทงลงไป นะครับหมุน เนี่ย ง่ายๆปุ๊บ เหล็กขึ้นมา รากผักหวานป่านะครับ เอารากผักหวานป่าแย่ลงไปในรู เหล็ก เรียบร้อยเอาฟางกบเรียบร้อย ก็จะ3ต้นแล้ว นะ นี่ เอาดูรากยาวๆมั่งก็ได้ นี่รากยาวไหม ประมาณ3นิ้วกับ4นิ้วนะเนี่ย นี่อันนี้20วันนะ ถ้าทิ้งเป็นเดือนนี่มันจะยาวไปอีกนะ ยาวไปอีกกว่าที่มันจะแทงยอดมานะ นั้นรากผักหวานป่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ทนมาก เพราะรากมันลงไปก่อน บางคนปลูกมาบอกว่าทำไมมันไม่ค่อยจะโผล่ยอด อย่าเพิ่งตกใจ ทีนี้เอากล้องมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมฮะตรงนี้เลย จะเห็นตรงดินเนี่ยตรงดินเนี่ยตรงดินเนี่ย จะเห็นการแทงลงไป เนี่ย ทำด้ามจับมันจะง่าย นะครับพี่น้อง ทำด้ามจับเนี่ย เห็นไหม เหมือนเสาเข็มเลย แทงลงไปให้รากหวานป่า แล้วเราก็เอา ผักหวานป่า รากอวบๆขาวๆหย่อนลงไปตามรูเหล็ก ปุ๊บเข้าไปนะฮะ เรียบร้อย ไปหลุมด้วยฟางแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคือชะอม คือพี่เลี้ยงผักหวานป่าเนี่ยที่นิยมกันจะมี มะขามเทศ ต้นตะขบต้นแค ต้นชะอม ไม้แดงนะฮะไม้แดงนี่ก็เป็นอะไรที่นิยมมาก นั้นของเราจะมีไม้แดงที่จะเป็นพี่เลี้ยงระยะยาว อันนี้นะครับ พี่เลี้ยงระยะสั้นก็จะเป็นต้นตะขบเพราะโตเร็วให้มันขึ้นมาก่อน นะครับประมาณนี้หลุมนี้ก็จะปลูกไปเลย สัก 5-6 ต้นมันจะรอดกี่ต้นไม่รู้แต่ปลูกไปเพราะเรากล้าเราเยอะ โอเคครับผม